ก็ว่าแล้วให้กำลังใจคนในครอบครัวนะคล้ายๆว่า คล้ายๆว่า คล้ายๆว่า
อืม อืม อ่า นี่คือบรรยากาศในห้องประชุมตอนกำลังถอดบทเรียนกันนะคะ ทุกคนตั้งใจถอดบทเรียนมากเลยค่ะ
อำเภอภูเวียงค่ะในวันนี้จะมานำเสนอคำถามถอดบทเรียนค่ะหนึ่งก็คืออะไรที่ทำได้ดีที่สุดนะคะอำเภอภูเวียงของเราเลือกเป็นการทำงานเป็นทีมในรายยุ่งยากซับซ้อนปรึกษาพี่เลี้ยงปรึกษาเครือข่ายพชตอบตให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำค่ะส่วนอะไร
ค่ะ อะอะไรอะไรทำให้ทำได้ดีที่สุดบอกไปเลยเออสีแดงของหนูอะบอกเลย
ก็คือมีทีมที่เข้มแข็งใส่ใจผู้ป่วยค่ะ
อืม
แล้วก็อะไรที่ได้เรียนรู้นะคะ เราเลือกเป็นความใส่ใจผู้ป่วย ความรู้สึกเห็นใจทำให้ผู้ป่วยไว้ใจและร่วมมือในการรักษา ก็คือเป็นพื้นฐานเดิม ความรู้แล้วก็บวกประสบการณ์ บวกการได้อบรมเพิ่มเติมค่ะ ค่ะแล้วก็อะไรที่ยังทำได้ไม่สำเร็จนะคะ ก็จะเลือกเป็นผู้ป่วยบางรายไม่ให้ความร่วมมือในการรักษาค่ะ
อืม
แล้วก็กินยาไม่ต่อเนื่อง ผู้ป่วยไม่ตอบสนองเมื่อให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำต่างๆค่ะ การดูแลผู้ป่วยจิตเวชต้องอาศัยหลายปัจจัยต้องอดทน กว่าที่อาการจะดีขึ้นต้องอาศัยเวลามากค่ะ แผนการต่อไปก็คือ รวมนสชบาง พื้นที่เข้ากับทีม
อ่า
ดักจับในชุมชน แล้วก็บวกจัดอบรมให้ความรู้แก่นสช ร่วมกับอสมรพสตค่ะ ก็คือความใส่ใจแล้วก็บวกความตั้งใจของทุกคนของทุกฝ่ายค่ะ
อ่าโอเค
อำเภอภูเวียงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ตรงนี้ตัวนี้เขาบอกว่าจักเปิ่นเขาไปเข้าไปหาเปิ่น แต่ดังนั้นมีโครงการดีๆเนี่ยนะครับเขากับพึ่งพอใจดีมีโครงการที่พ่อเขาได้เข้าไป ยิบยืนเอานะครับให้กำลังใจแล้วก็คอยที่ตามเปิ่นระยะเวลาเก้าเดือนนะครับเรียนพูดถึงปัญหาครับปัญหาแต่ละครอบครัวเหมือนกันบางบางคนก็คือเกี่ยวกับยาบางบางคนอาจจะเกี่ยวกับการติดสุรานะครับบางคนอาจจะเป็นโซ่หาที่เสียด้วยการเจ็บป่วยนะครับท้อแท้ อะไรอย่างก็ปัญหาของเขานะครับเบื้องต้นเขาหูมัดนะฮะ แล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตของความเป็นอยู่ของเขาด้วยฐานะเขาเป็นจะได้บ้านเขาเป็นจะได้คนรอบข้างเขาเป็นจะได้เขาไปสอบถามเปิดเปิดถึงคำชี้แนะหรือว่าอย่างต่างๆนะครับ
ก่อนนี้ก็จะเป็นของอำเภอเวียงสานะคะ เกี่ยวกับการถอดบทเรียนนะคะ ในเรื่องของการเข้าไปดูแลชุมชนของนักส่งเสริมสุขภาพจิตชุมชนนะคะ สิ่งที่
ป่วยนะคะว่าเราจะออกแบบในรูปแบบไหนเพื่อให้ครอบคลุมมากขึ้นเนาะเพราะว่าแบบที่ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็ตามแบบฟอร์มของสสสที่ให้มาเนี่ยหัวข้อเนี่ยมันไม่ได้มีรายละเอียดว่าจะต้องติดตามดูแลด้านไหนด้านไหนที่สำคัญอะไรบ้างที่เราจะต้องเอาเครื่องมืออะไรไปช่วยบ้างเนี่ยค่ะก็คิดว่าอาจจะต้องมาออกแบบให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ
อืม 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 อืม
สองก็คือคืนข้อมูลเกี่ยวกับนสชและก็ผลการที่เขาติดตามเยี่ยมเนี่ยให้กับชุมชนทราบแล้วก็ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบเพื่อที่บางบางทีเราอาจจะได้งบประมาณช่วยเหลือมาในการที่จะขยายเพราะเรามีแผนที่จะขยายนสชเพิ่มแล้วก็ขยายพื้นที่ในการที่จะให้เขาเข้าไปทำงานให้ครอบคลุมเนาะเพราะปัจจุบันนี่คือหนึ่งคนต่อหนึ่งตำบลซึ่งอาจจะได้ครอบคลุมไม่ไม่ทั่วถึงเนาะอาจจะได้พื้นที่เล็กไป
อืม
<laughs> เนี่ยค่ะก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา ช่วยเหลือ
ถึงในเรื่องของ empathy นะครับ
อืม
empathy คือทุกคนต้องมี empathy ในการเข้าถึงของสุขภาพชุมชนนะครับ และที่สำคัญในการที่จะขยายแผนในการที่สำเร็จต่อไปของเราก็คือหนึ่งในเรื่องของการถอดบทเรียนครับ ถอดบทเรียนว่าครั้งนี้ที่เราทำอะไรที่เราทำได้ดี
อ๋อ
อะไรที่เราทำยังไม่สำเร็จ ถ้าเราจะให้สำเร็จเราต้องทำอะไรต่อไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยายเครือข่ายทุกระดับ เพราะว่าในทางสามแควที่มาเนี่ยจะเป็นในการเป็นของเจ้าหน้าที่รพสตรพสตแต่ละตำบลยังไม่มีอสมยังไม่มีเครือข่ายอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นการขยายเครือข่ายเป็นอะไรที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุมชนเอง อสมรวมถึงตัวนักเรียนและก็ในโรงเรียนครับ เพราะว่าการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตในชุมชนแต่ละระดับแต่ละพื้นที่คือ มีปัญหาแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือการขยายเครือข่ายเป็นอะไรที่สำคัญครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ส่วนของแผนที่จะดำเนินการต่อไปนะคะ เพราะว่าทุกหัวข้อที่พูดมานั้นก็คล้ายคลึงกับทุกกลุ่มที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ในส่วนของแผนที่จะดำเนินการต่อไปของกลุ่มเรานะคะ ก็คือการจัดทำแผนที่เดินดินของบ้านผู้ป่วยนะคะ เพราะว่า
อ๋อ
เชื่อว่าในหลายๆภาคีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนอสมค่ะ หรือว่าแม้กระทั่งของเฉลิมพระเกียรติเนี่ยจะมีตำรวจเข้ามาร่วมด้วย เขายังไม่ทราบว่าบ้านคนไข้อยู่ตรงไหน ฉะนั้นการจัดทำแผนที่เดินดินให้กับหน่วยงานหรือว่าภาคีเครือข่ายที่มามีส่วนร่วมในการส่งเสริมหรือว่าการเยี่ยมบ้านผู้ป่วยค่ะ
อืม
แผนที่เดินดินนะคะจะเป็นตัวหลักเลยค่ะ ที่ทำให้แต่ละหน่วยงานทราบว่าบ้านคนไข้อยู่ตรงไหนแล้วก็ไปถูกต้องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยในเรื่องของงบประมาณค่ะ การที่จะดำเนินงานอะไรต่างๆต้องมีงบประมาณเป็นหลักค่ะ ซึ่งในกลุ่มเราคิดไว้ว่าอนาคตนะคะ เราจะของงบประมาณจากกองทุนสปสชของอบท
อืม
ค่ะ แล้วก็ ในส่วนงบของถ้าเป็นไปได้ก็จะของงบของสสสค่ะขอบคุณค่ะ
อืมค่ะ
เคสนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างเคส หญิงอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ เป็น พิการทางด้านสติปัญญา แต่ว่าก็คือเป็นระดับระดับน้อยนะคะ สามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ แต่ว่าการรับรู้เขาอาจจะบกพร่องไปบ้างนะคะ ก็เป็นหญิงตั้งครรภ์อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ ณ วันที่เราเริ่มไปเยี่ยมบ้านนะคะ คืออายุครรภ์ สามสิบเจ็ด สัปดาห์นะคะ เคสนี้ก็คือ มีปัญหาก็คือตั้งครรภ์ครรภ์ที่สามนะคะ ครรภ์ที่สาม บุตรคนแรกนี่ก็คืออายุ ห้า ปีกับ สองจุดเจ็ด ปีนะคะ คนที่สอง สองจุดเจ็ด ปี แล้วก็มีปัญหาว่าตั้งครรภ์แล้วไม่ดูแลตัวเอง ดื่มสุรานะคะ หลังเลิกงานก็ยังตั้งวงดื่มสุรากับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ สามสิบเจ็ด สัปดาห์คือมาโรงพยาบาลด้วยอาการท้องแข็ง แล้วก็ตรวจครรภ์แล้วก็พบภาวะของ ทารกในครรภ์น้ำหนักตัวน้อยค่ะ ก็เลยให้นอนที่โรงพยาบาล แอดมิทเข้าไปนะคะ แล้วก็ ดูแลตามมาตรฐาน แล้วก็ คนไข้กับญาตินะคะ
เหล้ากินเหล้ากินยากันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเปิ้นก็ธรรมดาครับบ้านเฮาก็กินเหล้ากินยากันตามภาษาบ้านเฮาเนาะไปเล้งมากินเหล้าทำงานก่อสร้างทำงานอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็ หลังจากนั้นก็เปิ้นก็ชวนกันไปทำงานกรุงเทพนะครับจนทำงานกรุงเทพละลูกบ่าวสองคนไว้กับบ้านไว้กับแม่กับตากับยายไว้ เปิ้นไปทำงานเสร็จแล้วนะครับไปทำงานกรุงเทพเลยไปเจอเพื่อไปเจอเพื่อนฝูงนะครับไปป้าใส่เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงก็ชวนกินเหล้ากินยา ทำไปทำมาครับอยู่หลายเดือนอยู่หลายปีทำให้ติดเราติดเราแล้วปุ๊บเมียก็หาตังเลิกนะครับเมียก็หาตังเลิกหลังจากเมียหาตังเลิกเรียบร้อยแล้วปุ๊บ นะครับเมียก็ เนี่ยจะได้ครับพอติดเรางอมแงมนะครับที่เรายังยังงอมแงม ส่งกลับบ้านกลับมาอยู่กับแม่ พ่อก็ซ้ำแยกทางกันพ่อก็แยกทางไปเอาเมียใหม่
อืม
แล้วก็อยู่กับแม่นะครับอยู่กับแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บลูกสองคนก็ไปอยู่กับแม่ แม่ก็เลย ไปมีใหม่นะครับไปเอาที่หนองคายนะครับไปอยู่หนองคายก็เลยตัวเองเนี่ยกลับมาบ้านกลับมาอยู่กับแม่สองคน
ทุกทีมเลยนะเจ้าแล้วก็วันนี้การู้สึกดีใจนะคะเอาภาพภาษาเมืองนะคะอาจารย์ขออนุญาตหนูหนูไม่ ชื่อนิริลดาสุทธินะคะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหลักหมื่นอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านค่ะก็มากับ อยู่ใกล้เคียงกับอำเภอนาน้อยนะคะเป็นโซนน่านใต้นะคะก็ ในเคสของความประทับใจในการดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตซึ่งจริงๆก็มีหลากหลายแล้วก็ เยอะแยะเลยค่ะก็ก็คงจะไม่ต่างกันกับแต่ละพื้นที่นะคะซึ่งในความประทับใจก็คือ ในภายใต้ความหลากหลายของแต่ละรายบุคคลที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตนะคะก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยและสำคัญมากๆในแต่ละพื้นที่ก็คือความร่วมมือของภาคีเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลรพสต ทีมปกครองนะคะ ของสถานีตำรวจภูธรแล้วก็เรื่องของภาคีเครือข่ายผู้นำชุมชนอสมนะคะต่างต่างมี จิตจุดเป้าหมายเดียวกันก็คือการดูแลผู้ป่วยให้สามารถดูแลตัวเองได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขในชุมชนนะคะและเรื่องที่จะเล่าในเคสนี้นะคะก็คือยกยกตัวอย่างหนึ่งเคสก็คืออายุสามสิบแปดนะคะรุ่นราวคราวเดียวใกล้เคียงกันเขาถือว่าเขาเป็นเพื่อนเราแต่ว่าเราไม่ได้เรียนด้วยกันแต่ว่าก็ให้ความให้เกียรติเขาว่าเขาก็เป็นเพื่อนเรานะแล้วเวลามีปัญหาหรือว่าเกิดเหตุปัญหาสุขภาพเขาก็จะมาหา
คนไข้คนนี้นะเจ้ามันต้องพอหลาดเล้ากันว่ามันสมาร์ทนะเนาะมันมีหมากอมีอะไรอย่างกอเขาต้องรอบคอบกันนะคะเนาะเวลาไปขึ้นไปปุ๊บเขาก็ต้องถามว่า สวัสดีเจ้า คนป่วยเป็นจะได้พ่องเจ้า มีจะได้ของเจ้าแล้ววัดความดันเนาะเจ้าเนาะการอู้การจากับ ผู้ที่เป็นจิตเวชนี่นะเขาก็ต้องไปดูแลเปิ่นทุกอย่างค่ะเช่นกินข้าวกับอะไรยังถามทุกอย่างนะเจ้าทีนี่แฟนของเปิ่นมาว่ะ มีครอบครัวสี่คนนะเจ้าเนาะ นะ แฟนมันว่าโอ้ยยังปลาล่ำไปเลยอ่ะ แฟนข้าเจ้านี่แฟนกับผมนี่อีกอะลืมไปแฟนกับผมนี่ อันหยังกับบัญญะอยู่แก่แต่ในห้องนอนมันขำมันขำนะเจ้ากับเข้ากับป่ากับสนใจ สามีกับไปทำงานไปยะการหาเงินเรื่องสามชีวิต ทีนี่โอ้ยอยากจะได้นี่ท่านอันหยังเจ้าบ่ต้อง บ่ต้องกังวลใจเนาะคัดขับผมนะแต่เอาสองร้อยวนช็อตมันตายเลยนะ
โอ้
แล้วก็ว่าใจเย็นๆนะเจ้า จะดูแลให้เนาะ
เปิ้นเล่าฟังว่าลูกเปิ้นมีอาการทางจิตตอนนี้มีอาการคิดฆ่าตัวตายประมาณว่าเป็นความเสี่ยงชอบอยู่เก็บตัวอยู่คนเดียวแล้วก็ อยู่ที่เงียบๆประชดครอบครัวด้วยเหตุปัญหาที่ว่าพ่อแม่แยกทางกัน น้องเขาขอบ่บ่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเรื่อง ไอ้ชื่อเสียงหรือครอบครัวพ่อแม่เพราะเขาต้องเก็บเป็นความลับให้เปิ้น เขาก็ต้องทำตัวว่า อันอยากจะได้จะให้น้องเปิ้นออกมาเล่าปัญหาให้ข้าเจ้าฟังได้เนาะ ก็เปิ้นบ่ยอมอู้กับไผเลยกับแม่เปิ้นคนเดียวเจ้าก็เลยทำตัวเข้าไปบอกแม่เปิ้นว่า น้อง ช่วยอู้ลูกจริงว่าจะได้ทำมาอู้กับแม่คนนี้น่ะแม่จะเก็บข้อมูลเป็นความลับให้ รับรองว่าฟังแล้วบ่ไปบอกต่อ บ่ไปขยายความให้น้องเสียหาย น้องเปิ้นก็ยอมเปิดใจ เราให้ฟังว่าเปิ้นประชดพ่อแม่
อืม
โดยที่พ่อแม่เปิ้นแยกทางกัน
อืม
ข้าเจ้าก็เลยเสนอตัวเข้าไปว่าน้อง ทุกอย่างน่ะน้องอายุยังน้อยสิบเอ็ดปีเนาะต้องให้โอกาสตัวเองเจ้าให้โอกาสตัวเอง ให้ให้ความสำคัญกับตัวเอง ข้าเจ้าติดต่อเป็นรายเดือนกับเปิ้นนี่นะยากขนาดนักเจ้าต้องเข้าถึงแม่เปิ้นแล้วก็พยายามไปทำผม <laughs> ไปสร้างผมลูกเรียนเพื่อจะไปหาน้องคนนี้เจ้า ไป เพื่อจะหาสิ่งที่ยึดยึดเหนี่ยวจิตใจให้เปิ้นเห็นความสำคัญและค่าของตัวเองอยู่ที่ไหนพ่อเปิ้นบ่เรียนหนังสือต่อเจ้าเป็นวัยรุ่นอยู่อายุสิบเอ็ดปีเปิ้นก็ยอมหยุดเรียน
อืม
พอดีเจ้าเข้าไปหาสิ่งยึดเหนี่ยวเพื่อได้เห็นความสำคัญว่าน้องพอลงหมู่เปลี่ยนน้องเราเป็นเรียนถึงไหนกันละเปิ้นมีความสำคัญจบมาเปิ้นจะได้ทำงานจะด้านที่นี่เนาะก็ เอาค่าให้เปิ้นเห็นนะเจ้าแล้วเปิ้นก็ยอมว่า เปิดตัวมาทีละน้อยออกออกตัวมาปะพูดคุย พูดคุยบอกเราอย่างได้ทางทางตีห้องนอนเปิ้นนะเจ้าเปิ้นจะติด ซื้อกระดานซื้อไอ้กระดาษสีดำติดห้องเต็มหมดเลย
อืม
ไม่ยอมออกห้องไปไหนอ่ะ
เป็นทหารเกณฑ์แล้วลูกชายอีกคนหนึ่งอยู่ในเรือนจำนะคะ จากที่ ตัวเองเคยไปทำงาน หาเงินเข้าบ้านเลี้ยงครอบครัวต้องมาดูแลแม่อายุ แปดสิบสี่ ปี ลูกชายที่จะจะพึ่งพาได้วัยทำงานก็ไปอยู่ในเรือนจำนะคะ แล้วคนที่สองเขาเป็นทหารเกณฑ์ก็ไม่สามารถมาดูแล แล้วทีนี้ประสบปัญหาตรงที่ว่า อ่า คุณแม่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ ตอนแรกเป็นอัลไซเมอร์ ซึ่ง จะทิ้งไม่ได้เลย จะอันนั้นไม่ได้เลย ทีนี้ค่าครองชีพ ทุกคนทุกวันต้องกินต้องใช้ ไม่มีรายได้เข้ามาครอบครัว ก็มีน้องสาวอยู่คนนึง เขาก็มีครอบครัวเหมือนกัน เขาก็แบ่งปันมาให้ทุกเดือน แต่ซึ่งมันไม่พอใช้ อ่า เขาก็มีความเครียด เขามีความเครียด แล้วทีนี้ พอป่วยเป็นอัลไซเมอร์ยังไม่พอ ต้องมาเป็นต่อมาเป็นติดเตียงนะคะ ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าค่าใช้จ่ายแพมเพิร์ส หรือตัวเองจะกินทุกวันแล้วก็แม่จะกินทุกวัน มันไม่มีค่าใช้จ่ายที่ คนส่งให้ เขาก็มีครอบครัว เขาก็มีลูกมีอะไร เขาก็ไม่พอนะคะ
อืม
อ่าพอเหตุการณ์เนี้ยพอเขายอมไป ก็ก็จะมี มีเคสพ่วงมาอีกคือ ลูกกับสามีค่ะสามีนี่เหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งเราก็สังเกตพฤติกรรมมาแล้ว จากที่เราเราบ้านใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเป็นคนไม่นิ่งแล้วก็บางครั้งจะพูดภาษาอะไรที่ คนเราไม่ค่อยเข้าใจค่ะ พูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะละแล้วก็เอ๊ะละแล้วก็มีเรื่องของลูกชาย ลูกชายที่เป็นเป็นเคยรักษาอ่า อ่าเรื่องสมาธิสั้นแต่ว่าเขาไม่ได้รับการรักษาต่อเนื่องค่ะ รักษาอ่าเราไปดู ไปดูเอ่อ ในรายการนัดของของโรงพยาบาลนะคะเขารักษาครั้งสุดท้ายเมื่ออ่า อ่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อะค่ะแต่ว่า ที่เราเข้าไปดูคือพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเท่ากับว่าเขาเขาไม่ได้รับการรักษามาประมาณอ่าสามปี
ทานให้ฟังเรื่องหนึ่งครับ ชื่อเรื่องว่าเรื่องของพอร์ตครับ บ่ายวันหนึ่งแก่ๆของวันศุกร์นะครับผมได้รับโทรศัพท์จากผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสองแคว ฮัลโหลสวัสดีเจ้าหมอนันผมก็รับสายสวัสดีครับผอ.ว่าใดครับอ๋อพอดีมีเรื่องจะปรึกษาหมอนันเจ้าพอดีตอนเนี้ย เอ่อป้าละออนจั้นปสามสูบพอร์ตในโรงเรียน เขาตกใจเลยครับตกใจขนาดเพราะว่าเด็กปสามสูบพอร์ตซึ่งเป็นอะไรอย่างตี ยังบอกเคยได้ยินในบ้านเฮามาก่อน ทีนี้ปุ๊บผมก็เลยโทรผอ.ว่าเดี๋ยวสักกำผมจะลงไปหาผอ.เนอสักกำผมก็ได้ลงไปที่โรงเรียนไปหาผอ.ผอ.ก็เล่าความเป็นมา เอ่อของละออนคนนี้คือฟังว่า อยู่ๆได้ปะพอร์ตได้จะได้สักกำหนึ่งเรื่องเนี่ย
ตายจริงๆไม่ใช่เพราะมะเร็งค่ะแต่ตายเพราะความกลัวเนี่ยค่ะ <laughs> ก็เลยคุยกับสามีคุณลำไยแล้วก็ให้ในเมื่อคุณลำไยไม่เชื่อใช่ไหมคะก็เลยให้สามีเขาพา <laughs> ให้สามีเขาพาไปหาหมอค่ะแล้วก็ทีนี้ไปตรวจแล้วก็ไม่มีค่ะแล้วก็หนูก็ชวนเขาทำกิจกรรมแล้วก็หนูพยายามเยี่ยมให้คำปรึกษาเขาค่ะ ทุกวันนี้คือคุณลำไยก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นเวลาเขามีงานมีอะไรงานกินอะไรเขามักจะชวนเราตลอดค่ะเรามีกิจกรรมเราชวนเขาไปอยู่กับเราตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานเต้นงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ทุกวันนี้เขาสดใสร่าเริงแล้วเขาก็ เราทำยังไงก็ได้ให้เขาลดความกลัวนั้นลงค่ะค่ะให้ทุกวันนี้เขาก็มีกิจกรรมมากขึ้นแล้วเขาก็คุยกับเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณ
แสนจากมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดนะครับประสบประสบการณ์จากที่ได้รับการอบรมเรื่องของนักส่งเสริมสุขภาพจิตชุมชนนะครับจริงๆแล้วมันจะแตกต่างตรงที่บทบาทของผมนะเป็นทหารแต่ว่าในโครงการเป็นเกี่ยวกับชุมชนจริงๆแล้ว
อืม อืม อืม
การใช้ศัพท์อาจจะแตกต่างกันแต่ในบริบทจริงๆแล้วไม่ต่างกันเลยนะครับไม่ต่างกันตรงที่ว่าชุมชนหน่วยงานองค์กรจริงๆลักษณะการจัดคนเพราะว่าคนก็คืออยู่ในทุกพื้นที่อยู่แล้ว
อืม อืมอืม
ดังนั้นประโยชน์ที่ผมได้รับจากการเข้ารับการอบรมในโครงการนี้ผมสามารถนำไปใช้ ในการที่จะให้คำปรึกษาให้กำลังใจ
อืม
ช่วยเหลือรวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับคนในองค์กรได้เลยเช่นการทักทายตั้งแต่ช่วงเช้าหรือการเจอกันในเวลาไหนแล้วก็เป็นการ
อืม
พูดเหมือนกับการเน้นย้ำ การปรับทุกผูกมิตรหรือว่าเป็นการที่จะสร้างความเข้าใจอันดีให้กับคนในชุมชนหรือองค์กรให้เกิดความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นหรือมีบางทีบางสิ่งบางอย่างมีปัญหาเล็กน้อยๆหรืออาจจะมากเมื่อมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเราอาจจะให้คำแนะนำหรือ
อืม อืม
รับฟังเขาก็เพียงพอที่จะให้เขาแก้ปัญหาด้วยตนเองแต่อาจจะมากกว่านั้นเราก็นำข้อมูลต่างๆนี้ไปประสานงานของฝ่ายต่างๆทั้งทางลับทางลับหมายถึงเราอาจจะมีโอกาสคุยกับผู้บังคับบัญชาหรือหน่วยงานใดๆหรือเราอาจจะส่งเสริมถ้ามันอาการหนักมากโอ้กังวลใจหนักมากช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาไม่ได้เราก็สามารถที่จะนำส่งต่อข้อมูลนี้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเช่น
อืม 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 อืม
โรงพยาบาลน่านหรือโรงพยาบาลค่ายหรือต่าง ดังนั้นเราจึงเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จะคอยขับเคลื่อนองค์กรของเราชุมชนของเราหรือเป็นกำลังใจให้ทุกๆภาคส่วนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ